กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ อังกฤษในเข้ารอบไปชิงชนะเลิศกับสเปน ซึ่ง Fabian Ruiz ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นแกนหลักของสเปนในยูโรครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารีวิวกันก่อนสำหรับ Fabian Ruiz ตัวนี้จริงๆเนี่ยผมเอามาเล่น CDM ในแผน 4-2-3-1 Narrow นะครับ แต่ว่าก็ปรับไปเล่น CM ได้สบายๆมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือเขาเป็นตัวผู้เล่นที่ตัวใหญ่มากในเกม แต่คล่องแคล่วมากท่านผู้ชมนะฮะจุดอ่อนของเขาก็คือเท้าขวาที่มาแค่ 3 เท่านั้นเนี่ยก่อนอื่นไปดูก่อนเนี่ยจริงๆแล้วผมเอามาเล่น CDM ฝั่งขวาในแผนนี้ 4-2-3-1 Narrow แต่ยืน CM Holding ก็ได้เช่นเดียวกันสบายๆมากๆ เดี๋ยวไปดูในเกมว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ มาดูกันในโหมดผู้จัดการทีมกันก่อนนะครับ manager ของเรานั่นเองใช้ 4-3-3 Holding นะครับ Fabian Ruiz ยืนฝั่งขวา เพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยตัดเข้ามายิงด้วยเท้าซ้ายได้บ้าง หรือว่าเปิดออกส่งออกไปทางด้านของริมเส้นฝั่งขวาด้วยเท้าซ้ายได้บ้างนะครับ โดยหลักๆแล้ว Fabian Ruiz ตัวนี้จากการเล่นในโหมด manager ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการครองบอลไว้กับตัวที่เป็นจุดเด่นของเขา แล้วก็ส่งบอลค่อนข้างง่ายนะครับ เราจะไม่นับไอ้พวกส่งบอลแรงส่งบอลยาวอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันเป็นทุกตัว แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Fabian Ruiz จ่ายบอลง่ายแล้วก็ มักจะไม่ค่อยเสียบอลไม่ส่งบอลแบบมั่วซั่วเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์การส่งบอลมั่วซั่วค่อนข้างน้อยไอ้ส่วนที่มันเป็น skill ติดตัวมาไม่ว่าจะเป็นยิงไกล ปั่นโค้งไซก้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พูดตรงๆใน manager แทบจะไม่ได้เห็นเขาใช้เลย นะครับไม่ได้เห็นเขาใช้เลยเพราะว่าการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของ Fabian Ruiz โดยเฉพาะเท้าขวาคือไม่สามารถลุ้นอะไรได้และหวังผลอะไรไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของการส่งบอลโอเคเท้าซ้ายเนี่ยถ้าได้จังหวะจริงๆจังๆเข้าแน่นอนแต่เท้าขวา แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยิงเข้า นะครับอันนี้คือข้อดีและข้อเสียหลักๆที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูลุยส์นะครับส่วนใหญ่จะจ่ายบอลแบบนี้ จ่ายสั้นๆถ้าจ่ายด้วยซ้ายก็โอเคไปครับแต่ถ้าจ่ายด้วยขวาเมื่อไหร่มีสิทธิ์เบี้ยวสูงเหมือนกัน นะครับ ทั้ง Manager และ Head to Head เลยแต่ผมบอกเลยว่าฟาเบียน เล่นใน Head to Head ค่อนข้างจะเข้ามือ แล้วก็เล่นง่ายเล่นง่ายกว่ากุลลิตเล่นง่ายกว่าพวก ตัวอย่างโมดริด เล่นง่ายกว่าบาเลล่าเพราะว่าเขาเป็นตัวใหญ่ที่สามารถเล่นเกมรับได้ทั้งที่ ในตัวของค่าพลังเขาเกมรับไม่ได้ดูดีนะครับแต่เล่นเกมรับดีกว่าบาเลล่า ความคล่องแคล่วที่ดูตัวใหญ่เทอะทะเนี่ยกลายเป็นว่าเขาดูพริ้ว พริ้วมากนะครับ ไปกับบอลได้ดี อยู่กับบอลแล้วพริ้วไหวมาก เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเล่นกองกลางตัวใหญ่ๆ แต่พริ้วๆ ฟาเบียนถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย เนี่ยส่วนใน manager เขาก็จะเคลื่อนที่ขยับซ้ายขยับขวาทดแทนพื้นที่ของตัว CM ตรงกลางที่ผมใช้ Riders อยู่นะครับ เขา น่าจะเป็นตัวเชื่อมเกมซะมากกว่า ไม่ได้แบบ Playmaker จ๋าแต่เป็นการรับบอล ครองบอลไว้กับตัวดึงจังหวะให้เพื่อนได้ขยับทำทางแล้วก็จ่ายจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า ถ้าเล่นในตำแหน่ง CM นะครับ เพราะว่าเรามี Alvarez ขวางอยู่ตรงกลางไว้แล้ว แล้วก็มี Riders แล้วก็ตัวของฟาเบียนเล่นเกมรุกไป นะครับ นี่อันนี้ล้ำหน้านะ ผมว่า ในส่วนของ manager เนี่ยคะแนนอยู่ประมาณสัก 7 ถึง 7.5 ประมาณนี้สำหรับฟาเบียนนะครับ แล้วก็เขาไม่ค่อยมีความโดดเด่นใน manager เท่าไหร่ เป็นตัวที่เฉยๆ พื้นๆ แต่ว่าด้วยความที่ราคามันไม่ได้แพงนะท่านผู้ชม ราคามันไม่ได้แพง มันก็เลยมองว่าเอาถ้าคุณจะซื้อมาเล่นเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ท่านผู้ชมพอสมควร เพราะอย่างน้อยเนี่ยใน head to head เก่งแน่ครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบตัดปั่นด้วยเท้าซ้ายจากฝั่งขวา นะครับ ตัวเขาปั่นดี แล้วก็ในส่วนของ skill ติดตัวก็เหมาะกับการปั่นด้วย เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดีด้วยนะครับสำหรับ Fabian Ruiz เนี่ยมันอาจจะไม่ดูไม่ค่อยมีอะไรนะ หลักๆ และตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของอัลวาเรสซะส่วนใหญ่ครับ เนี่ยเป็นตัวตัดบอล แล้วก็ counter attack เนี่ยครับบาเทนแตะหนึ่งจังหวะแล้วยิง เดี๋ยวบาเทนกำลังจะเป็นส้มแล้วนะ เดี๋ยวทำไปส้มหน่อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยว หาตัวอื่นๆมาเร็วๆนี้ท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นคอบบี้ไมนูและก็ทางด้านของ เนสตา นะครับเนสตาเพราะผมจะเอาเนสตามาแทน ในส่วนของ คิดอยู่ว่าจะเอามาคู่อิตาลีดีไหมหรือว่าจะคู่บลอง มันต้องมีหนึ่งคนที่ไปนะครับ ต้องมีหนึ่งคนที่ไป เพราะผมจะเอาเนสตามาดักบอล ตัวกองหลังผมตอนนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ อาจจะเป็นคู่อิตาลี ปูโยก็น่าเล่นนะครับ RB แล้วก็เบคแฮมคิดดูก่อน นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกมรับไม่ค่อยลงมาช่วยอะไรนะครับลูอิส จะเป็นทางด้านของอัลวาเรสที่ เล่นซะส่วนใหญ่ แล้วไรเดอร์สอาจจะมีมา ช่วยบ้าง เพราะว่า work rate ของทั้งคู่เนี่ย ทั้งไรเดอร์สทั้งลูอิสไม่ค่อยจะขยับลงมาเล่นเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ เกมนี้แต่ว่าดูการครองบอลเวลาโดน pressing ครับ เวลาโดนบีบเนี่ยด้วยร่างกายที่เขาใหญ่เนี่ยผมว่าใหญ่แล้วคล่องมันทำให้ไม่เสียบอลง่ายนะครับ เนี่ยดูมา 8-90 นาที ไม่เห็นความโดดเด่นของเขาแต่เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายเกมกับคะแนนท้ายเกมท่านผู้ชมจะเห็นว่า เฮ้ย ส่งไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอเห็นไหมเห็นลูอิสเล่นไหมครับเนี่ยครับเขาดึงจังหวะเขาคลึงจังหวะดูเหมือนจะไม่โดดเด่นนะก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาธรรมดานี่แต่ว่าการคลึงจังหวะของเขาเนี่ย มันทำให้เพื่อนมีพื้นที่เล่นครับเนี่ยครับเขาดึงแล้วจ่ายแล้วก็เพื่อนก็จ่ายอีกทีเห็นไหมครับ มันกลายเป็นว่าตัวด้านหน้าที่ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษมันเล่นง่าย นะครับและคะแนนท้ายเกมสำคัญมากเกมนี้ฟาเบียนส่งบอลเยอะมากนะท่านผู้ชมดูเหมือนจะไม่ได้ส่งเหมือนจะไม่ได้แตะบอลเลยใช่ไหมครับ เวลาเขาครองบอลด้วยเวลาที่น้อยมากแล้วก็เอาบอลออกจากตัวเร็วพอสมควร กลายเป็นว่าเราไม่ทันสังเกตเลยแต่จริงๆเกมนี้ฟาเบียนส่งไป8ครั้งสำเร็จ8ครั้งเลยนะครับเยอะที่สุดด้วยเดี๋ยวไปดูใน Head to Head กันกับจุดเด่นที่ผมบอกว่าเป็นตัวใหญ่และคล่องแคล่วมากๆครับ มาดูกันที่ Head to Head ครับเกมนี้จะปั้นทางด้านของฟาเบียน ลูอิสเป็นพิเศษเลยนะครับเจอกับ 4-2-3-1 ไนโรที่เกมรับเขาค่อนข้างที่จะ แน่นหนาพอสมควรเราใช้ holding นะเดี๋ยวดูว่าเจาะเขาได้หรือเปล่าทางด้านของฟาเบียน ลูอิสจะขยับเขาพื้นที่แคบๆได้หรือไม่นะครับเพราะว่าเอาตรงๆเลยนะจุดเด่นของฟาเบียน ลูอิสคือรูปร่างที่ใหญ่และความคล่องแคล่วที่เกินรูปร่างครับ การยิงเนี่ยผมว่าถ้าปั่นด้วยซ้ายหลายๆตัวก็น่าจะทำได้ถ้าเป็นตัวที่เท้าซ้ายดีๆนะครับแต่ผมว่าใครที่ตัวใหญ่แล้วคล่องขนาดนี้ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมีน้อย เนี่ยผมพยายามจะดัน ฟาเบียนขึ้นไปเล่นเนาะ คอไปเรื่อยๆเพื่อหาพื้นที่ให้ฟาเบียนเล่น เนี่ย แกยืนในพื้นที่ที่พร้อมจะเติมเกมรุกและเข้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็นี่เลย เรียกฟาวล์จุดโทษนะ นี่คือหนึ่งคุณสมบัติดีๆ ในความพริ้วไหวของเขานะครับ เรียกฟาวล์เอาจุดโทษก็ลูกนี้ก็น่าที่จะได้อยู่แล้วนะไม่น่าจะเป็นข้อกังขานะกลิ้งขนาดนี้นะครับ action ตอนโดน เสียบนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยม ถือว่าการแสดงใช้ได้ กรรมการเห็นแล้ว ถือว่าเป็นจุดโทษลูกนี้ เมื่อวานใครดูอังกฤษก็หวั่นๆหน่อยนะกองเชียร์โดนก่อนเลยนะแต่ดีมาได้ลูกจุดโทษจากแฮร์รี่เคนนะครับ เห็นดราม่ากันอยู่แต่ผมว่าลูกนั้นก็เหมาะสมแล้วนะครับ เปิดปุ่มมาขนาดนั้นนะดุมฟิส เดี๋ยวดูทางด้านของฟาเบียนต่อเกมรับแกก็ลงมาบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับจะไม่เหมือนอัลวาเรสที่วิ่งต่ำลงไปเลยเนี่ยดักบอลได้ เกมรับเนี่ยค่าพลังไม่ดีนะแต่พอเล่นจริงอ่ะผมว่าโอเคเลยขายาวเขายื่นขาไปดักได้ครับตัวใหญ่ก็ชนทางด้านของฝั่งตรงข้ามได้สบายๆ นะครับไม่ได้มีอะไรที่ น่าเป็นห่วงสำหรับเกมรับก็จะมีก็แค่เรื่องของการที่เขาจะขยับตำแหน่งลงมาเล่นเกมรับช้าหรือว่าไม่ค่อยลงมาก็เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า work rate เขาเป็น medium medium เนี่ยความพริ้วเห็นไหม การแตะบอลจังหวะแบบสั้นๆที่ไม่ต้องใช้ skill มันก็หนีทางด้านของกองหลังได้สบายๆนะครับมันเหมือนปีกอะท่านผู้ชมฟาเบียน ลูอิสเล่น CM เหมือนเล่นปีกอะถ้าท่านผู้ชมชอบเล่นมาพวกแบบเอาโอไวราน ตัวประเภทแบบ เดมเบเล่อองรีอะไรแบบนี้มันจะคล้ายๆกับการบังคับตัวพวกนั้นน่ะแต่อาจความเร็วมันอาจจะไม่เท่านะครับแต่โดยรวมแล้วคือความคล่องแคล่วกับบอลที่มันไป ติดเท้าอ่ะค่อนข้างจะเหมือนปีกมากกว่า CM เพราะ CM ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วความพริ้วจะไม่ค่อยมีจะเทอะทะนะอย่างพวกกุลลิตเนี่ยอ่ะมันอาจจะดูพริ้วแต่ว่าพลิกบอลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คล่องเท่าตัวนี้ อันนี้ใน head to head นะเพราะว่าผมบังคับเองแล้วผมรู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะบังคับง่าย นะครับทั้งในโทรศัพท์ทั้งในคอมเลย เล่นทั้งสองแบบนะครับเพราะว่าเวลาผมอัดคลิปเดี๋ยวนี้ผมอัดในโทรศัพท์นะก็จะเห็นว่าความคล่องแคล่วของเขามันเยอะ เนี่ยผมพยายามจะ วิ่งตัดเข้ามาด้านในนะครับแต่อันนี้คือฟานบาเทนถ้าเทียบกับฟานบาเทนเนี่ยลูอิสคล่องกว่าบาเทนเยอะมากครับ ตัวใหญ่เหมือนกันใหญ่กว่าบาเทนด้วยซ้ำแต่ว่ามันคล่องกว่าบาเทนเพราะว่าขาเขายาวนะครับแต่บาเทนจะเป็นตัวแบบหนาๆหน่อย นะ ลองเล่นให้ดูว่ามันแบบมันคล่องจริงหรือเปล่า ส่วน Riders นี่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะทำ รีวิวตอนไหนหรือจะไม่ทำเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะกระเด็นสูงนะ ไม่ Riders ก็ลูอิสที่จะโดน เฉดหัวออกจากทีมไปเพราะว่าคอบบี้ไมนูมาแล้วนะครับ ต้องปล่อยพื้นที่ให้คอบบี้ไมนูนะ ตัวนั้นนี่คือตัวของจริง แต่ไม่รู้เท้าเป็นยังไงเนี่ยยังไม่ได้เช็คเลยนะครับ เดี๋ยวพยายามจะปั้น ฟาเบียนต่อนะครับ อยากให้เห็นหลายๆมุมหน่อย จริงๆอยากยิงไกลให้ดูด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีจังหวะเนี่ยเห็นไหม มันพลิ้วท่านผู้ชม แล้วก็เบียดบังเหลี่ยมบอลมันได้นะครับ ผมพยายามจะยิงอยู่เห็นไหม แต่มันมุมมันไม่ได้นะลูกนี้ผมบังคับมุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ใครชอบ skill เยอะๆ เลี้ยงบอลกับตัวเยอะๆเนี่ยผมว่าฟาเบียนโอเคเลยครับ ลูกนี้ผมทำอะไรก็ไม่รู้นะ เขาน่าจะลากเข้ามานะลูกนี้ เปิดเข้ามาเฉยเลยครับ ว้าว เนี่ยแต่บาเทนก็คลองบอลไว้กับตัวได้ดีครับ เนี่ยผมจะเล่นลองพยายามไล่ยิงอยู่นะครับแต่มันไม่ได้เนี่ยเติมเกมขึ้นมายิงได้บ่อยนะ แต่มันต้องเท้าซ้ายเท่านั้นนะครับ ถ้ายืนCM ฝั่งขวาได้จะดีมากเลย เกมนี้นี่มีบทบาทกับเกมรุกค่อนข้างเยอะนะครับ มันเหมือนว่ามันเป็นตัวที่สามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้ไปอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผมพยายามเล่นนะ อันนี้โดนแซบอลไปจากด้านหลังครับ หมดก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่านี่มันเพิ่งจะ 80 กว่า 90 อ่ะ มันถึงจะแดงนะครับ เพิ่งจะแดง ก็จะประมาณนี้สำหรับ Fabian Ruiz นะครับ ตัวต่อไปอยากจะเป็นตัวไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนเดิม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ผมถือว่า CM ตัวนี้ใน Head to Head เอาไป 8 สวัสดีครับ